เสียงอ่านหนังสือเจ็ดกฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม กฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ตอนที่สาม ต่อกันเลยนะคะ เราจะสามารถนำกฎแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ที่จะช่วยทำให้เราเข้าถึงอาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ ในทุกๆสิ่งไปใช้ในชีวิตได้อย่างไร ถ้าคุณต้องการมีความสุขจากผลประโยชน์ที่ได้รับจากการหยั่งถึงสนามพลังงานของศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในนี้ ถ้าคุณต้องการใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากพลังแห่งการสรรสร้างสรรพสิ่ง ซึ่งมีอยู่แล้วโดยกำเนิดในสภาวะจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ คุณต้องมีวิธีในการเข้าให้ถึงสภาวะของมัน หนทางหนึ่งในการเข้าถึงซึ่งสภาวะนี้ก็คือ หนึ่ง การฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการมีความเงียบที่แท้ สอง การทำสมาธิ สาม การหยุดที่จะไม่ตัดสินสิ่งใดๆเป็นประจำทุกวัน สี่ การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติก็เป็นอีกหนทางหนึ่ง ที่จะช่วยให้คุณเข้าถึงพลังแห่งการสรรสร้างที่ไร้ขีดจำกัด ความเป็นอิสระและความสุขที่แท้จริง อันเป็นคุณลักษณะที่มีอยู่โดยกำเนิดของสภาวะนี้ หนึ่ง การฝึกปฏิบัติที่จะเข้าถึงสภาวะแห่งความเงียบที่แท้ เริ่มจากการตั้งใจมั่นที่จะกำหนดช่วงเวลาหนึ่งที่แน่นอนที่จะอยู่เฉยๆอย่างแท้จริง การมีประสบการณ์ถึงความเงียบที่แท้ หมายถึงการมีช่วงเวลาแห่งการหยุดสิ้น ซึ่งกิจกรรมของการพูดคุยใดๆ มันหมายรวมถึงการมีช่วงเวลาแห่งการหยุดสิ้นซึ่งกิจกรรมต่างๆ เช่นการดูทีวี การฟังวิทยุ หรือการอ่านหนังสือ และถ้าหากคุณเป็นคนที่ไม่เคยให้โอกาสตัวเอง ที่จะรู้จักการมีประสบการณ์ถึงความเงียบที่แท้นี้ คุณก็ย่อมที่จะพบแต่ความสับสนวุ่นวายของเสียงสนทนาที่อยู่ภายในของคุณ จงหมั่นหาเวลาสั้นๆในระหว่างการดำเนินชีวิต เพื่อที่จะมีประสบการณ์ถึงความเงียบที่แท้นี้ หรือโดยการตั้งใจมุ่งมั่นที่จะอยู่ในสภาวะแห่งความเงียบที่แท้ สักช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่แน่นอนเป็นประจำทุกวัน คุณอาจจะทำมันครั้งละประมาณสองชั่วโมง หรือถ้าหากรู้สึกว่ามันมากไป ก็ทำมันแค่ครั้งละหนึ่งชั่วโมงก็ได้ และทุกๆครั้งที่คุณทำเช่นนั้น คุณก็อาจจะค่อยๆเพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้น เช่น อาจจะเป็นตลอดทั้งวัน หรือสองวัน หรือทั้งสัปดาห์ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณกำลังเริ่มเข้าสู่สภาวะแห่งการมีความเงียบที่แท้ ครั้งแรก เสียงสนทนาภายในตัวคุณจะยิ่งดูสับสนวุ่นวายมากขึ้น คุณจะรู้สึกอยากพูดอยากคุยอย่างมาก ผมเคยรู้จักหลายคนที่แทบจะเป็นบ้าในช่วงวันแรก หรือสองวันแรก จากการที่เขากำหนดตัวเองให้ยืดระยะเวลาของการมีความเงียบที่แท้นี้ออกไป ความรู้สึกถึงความเร่าร้อนและความกลัดกลุ้มได้จู่โจมเข้าครอบงำเขา แต่ในขณะที่เขาเผชิญและยืนหยัดอยู่กับประสบการณ์นั้น เสียงสนทนาภายในของเขาก็ค่อยๆเริ่มที่จะถูกทำให้เงียบสงบลง และในไม่ช้าความเงียบจะค่อยๆเริ่มเข้าสู่ความล้ำลึกมากขึ้นมากขึ้น นี่เป็นเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไป จิตก็จะเริ่มปล่อยวาง มันเริ่มตระหนักรู้ได้เองว่าไม่มีเหตุที่มันจะต้องวิ่งวุ่นอีกต่อไป ถ้าคุณซึ่งหมายถึงตัวตนภายใน ขบวนการทางจิต และระบบในการเลือกตัดสินใดๆของความคิด หยุดการพูดลงชั่วขณะ ในชั่วขณะนั้นที่เสียงสนทนาภายในได้เงียบสงบลงอย่างแท้จริง คุณก็จะเริ่มมีประสบการณ์ถึงความสงบนิ่งอันมั่นคง ของสภาวะแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน การหมั่นฝึกปฏิบัติที่จะอยู่ในสภาวะแห่งการมีความเงียบที่แท้ตามช่วงเวลาที่สะดวกและเหมาะสมกับตัวคุณ จะเป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยทำให้คุณมีประสบการณ์ถึงกฎแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ตอนที่สี่ ข้อที่สอง นอกจากนี้การใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อการทำสมาธิก็เป็นอีกหนทางหนึ่ง วิธีที่ดีที่สุด คุณควรทำสมาธิอย่างน้อย สามสิบ นาทีในตอนเช้า และ สามสิบ นาทีในตอนเย็น โดยผ่านทางการทำสมาธินี้ คุณจะได้เรียนรู้ที่จะมีประสบการณ์ถึงสภาวะแห่งการมีความเงียบ และสภาวะแห่งการตื่นรู้ที่แท้จริง การได้ดำรงอยู่ในสภาวะแห่งการมีความเงียบที่แท้ เป็นวิธีการที่เราได้เข้าถึงสภาวะของการเชื่อมโยง สัมพันธ์ อันไร้ขอบเขตจำกัด เป็นวิธีการที่ทำให้เราเข้าถึงซึ่งพลังในการจัดระบบที่ไร้ขีดจำกัด อันเป็นระดับรากฐานที่สุดของการสรรสร้าง ที่ซึ่งทุกสรรพสิ่งเชื่อมต่อประสานถึงกันอย่างไม่อาจแยกออกจากกันได้ ในกฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนา ซึ่งเป็นกฎด้านจิตวิญญาณข้อที่ห้า คุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณจะสามารถนำความมุ่งมั่นและความปรารถนาของคุณ เข้าไปในสนามพลังงานของศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในนี้ได้อย่างไร ที่ที่ซึ่งจะทำให้ความปรารถนาของคุณถูกสรรสร้างขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ องค์ประกอบที่สำคัญก็คือ คุณต้องเข้าให้ถึงสภาวะแห่งการมีความสงบนิ่งอันมั่นคง ความสงบนิ่งอันมั่นคงเป็นคุณสมบัติข้อแรกที่ใช้ในการสร้างความปรารถนาของคุณให้ปรากฏรูปขึ้น เพราะว่าในความสงบนิ่งอันมั่นคง คุณจะเชื่อมต่อได้ถึงพลังแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ที่ซึ่งสามารถจัดการเรียบเรียงและสอดประสานรายละเอียดอันมากมายไม่มีที่สิ้นสุดให้กับคุณ ลองนึกภาพถึงการขว้างก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่งลงในสระน้ำที่สงบนิ่ง และเฝ้ามองดูระลอกคลื่นที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นสักครู่หนึ่ง เมื่อระลอกคลื่นหมดไป คุณก็ขว้างอีกก้อนลงไปใหม่ นั่นคือขบวนการทั้งหมดที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่คุณทำ เมื่อคุณดำรงอยู่ในสภาวะแห่งการมีความเงียบที่แท้จริง และนำสิ่งที่เป็นความมุ่งมั่นและความปรารถนาของคุณเข้าไปในสภาวะนั้น การโยนก้อนหินเปรียบเหมือนการใส่ความมุ่งมั่นและความปรารถนาลงไปในสระน้ำที่สงบนิ่ง ซึ่งก็คือสภาวะจิตแห่งสมาธินั่นเองจากแอดมินนะคะ ในสภาวะแห่งการมีความเงียบที่แท้จริงนี้ แม้แต่ความมุ่งมั่นหรือความปรารถนาที่อ่อนกำลังที่สุด ก็ยังจะสามารถทำให้เกิดระลอกคลื่น ข้ามผ่านพื้นผิวสนามพลังงานของจิตสำนึกของจักรวาล ซึ่งเชื่อมต่อประสานทุกสรรพสิ่งเข้าไว้ด้วยกัน แต่ถ้าหากคุณไม่ได้ดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความสงบนิ่งอันมั่นคงในจิต ถ้าในจิตใจของคุณเป็นเหมือนดั่งทะเลที่ปั่นป่วน ถึงแม้คุณจะโยนตึก Empire State ลงไป คุณก็จะไม่อาจสังเกตเห็นได้ว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้น ในพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ว่า จงดำรงอยู่ด้วยความสงบนิ่งอันมั่นคง และตระหนักรู้ว่า ฉัน คุณ คือพระเจ้า ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถทำให้บรรลุผลได้จากการทำสมาธิ ก็ขอจบสำหรับคลิปนี้นะคะ ติดตามคลิปตอนต่อไปนะคะ ขอขอบคุณเพจ Conversation with Kristen โดยคุณUdomkietเป็นผู้แปลและแอดมินมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จได้อย่างง่ายๆสบายอย่างไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ